เป็ดน้อยช่วงหนาวครับ เปิดไฟให้กลางคืนครับ ไฟก็เป็นไฟสีเหลืองครับ ให้มีความอบอุ่นจั่งบ่หนาวครับ ปลายฝนต้นหนาวครับ แล้วก็ต้องสมยาให้กินนำครับ ใส่น้ำให้กินนำ เพราะว่าหน้าหนาวนี่เป็ดมันอาจจะมีอาการบ่กินเหยื่อครับ แล้วก็เป็นอาการมีไข้ครับ เป็นแพ้อากาศ ปลายฝนต้นหนาวครับ กลางคืนก็ต้องเปิดไฟให้ครับ เอายาใส่น้ำให้มันกินนำครับ หยอดใส่น้ำไว้ ให้มันกินมันจั่งสิบ่ไข้ครับ ปลายฝนต้นหนาวมักสิแพ้อากาศครับ มันเป็นอากาศหนาว ต้องหยอดยาไว้ครับ ป้องกันไว้ จั่งสิบ่ไข้ครับ เหยื่อก็ต้องให้กินกลางคืนครับ เปิดไฟให้กินเลยครับ ให้กินก็กินแต่หัวอาหารครับ เศษอาหารม้วนผักนี่อย่าฟ้าวให้กินครับ เพราะว่าท้องมันยังบ่ดีปานใดครับ เป็นเป็ดน้อยอยู่ ให้กินตั้งแต่หัวอาหารอย่างเดียวครับ กินหัวอาหารอย่างเดียวครับ บ่ต้องให้กินแนวอื่น กลางคืนก็เปิดไฟให้กินครับ ช่วงนี้กำลังปรับโครงสร้างให้มันใหญ่ครับ ให้มันกินโลดครับ ข้าวให้มันปรับโครงสร้างให้มันใหญ่ครับ บ่ให้มันรั้ง กินทั้งมื้อทั้งกลางวันกลางคืนครับ ให้กินแต่หัวอาหารอย่างเดียว เศษอาหารกับผักจั่งฟ้าวให้กินเด้อครับ มันยังอ่อนแออยู่ครับ ต้นมันบ่ทันใหญ่แข็งแรงปานใด บ่ทันได้เป็นเป็ดใหญ่ครับ กินหัวอาหารอย่างเดียวครับ นี่ล่ะครับเลี้ยงเป็ดปลายฝนต้นหนาว หยอดยาให้กินนำครับ กลางคืนก็เปิดไฟให้มันอบอุ่น จั่งสิบ่หนาวครับ เหยื่อก็ต้องเอาใส่ไว้ หัวอาหารใส่ไว้ให้มันกินกลางคืนนำ จั่งสิใหญ่ไวครับ ช่วงน้อยมันบ่ทันเปลืองปานใดดอกครับ ให้มันกินโลด อย่าให้มันรั้งครับ ให้มันกินแล้วก็มันปรับโครงสร้างให้มันใหญ่ไว จั่งสิบ่รั้งครับ คอกก็อย่าให้มันจื้นครับ คันมันจื้นก็หว่านปูนขาว กับแกลบมาโรยครับ แกลบมาโรยให้มันบ่จื้นครับ คันมีแกลบก็เอาแกลบมาโรยครับ ปูนขาวหว่านจักหน่อยก็ได้ ฆ่าเชื้อราครับ เวลาคอกมันจื้น มันจั่งสิบ่มีโรคมีภัยครับ คอกมันแห้งแห้งมันจั่งสะอาดสะอ้านดีครับ ป้องกันเชื้อราเชื้อโรคนำดินได้ครับ ปูนขาว ป้องกันคอกเหม็นคอกมีกลิ่นพร้อมครับ มันสิดูดความชื้นครับ ปูนขาว นี่นะครับเลี้ยงเป็ดน้อยบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับ ตัวนี้เป็นคอกอนุบาลครับ คอกอนุบาลครับ ให้มันใหญ่จักเติบหนึ่งซะก่อนครับจั่งสิไปปล่อยคอกใหญ่ ตัวนี้เป็นคอกอนุบาลครับ อนุบาลไว้ซะก่อนครับ เพราะว่าเป็ดรุ่นนี้มันยังต้องการอบอุ่นอยู่ครับบ่ทันได้เอาไปบ่ทันแข็งแรงปานใดครับ อนุบาลไว้ก่อนครับ อีกจักหน่อยพู้นล่ะครับสิเอาไปให้มันใหญ่เติบซะก่อน นี่ล่ะครับยามหนาว เปิดไฟให้มันครับ อาหารก็ใส่ไว้กินกลางคืนนำ ยาก็หยอดน้ำไว้ครับ หยอดลงใส่น้ำให้มันกินครับ ป้องกันไว้ครับ ปลายฝนต้นหนาวนี่มันมักสิมีอาการไข้บ่กินเหงื่อเฮ็ดให้เป็ดนี่ตายได้ครับ เปิดไฟไว้มันอบอุ่นนำครับกลางคืนนี่นะครับ ที่เลี้ยงเป็ด ดูแลให้ดีครับ เริ่มต้นจากสี่สิบตัวครับ ทรงใหญ่เติบแหน่ล่ะครับ มื้อนั้นยังน้อยๆอยู่มื้อนี้ใหญ่เติบแล้วครับ หัวอาหารบ่ทันเบิดพอเครื่องสอบอยู่ ทรงใหญ่เติบแล้วครับ สิถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งครับ คือเดี๋ยวนี้เป็นอนุบาลก่อนเฮ็ดคอกอนุบาลไว้ครับ เปิดไฟอบไว้ ไฟก็เป็นไฟสีเหลืองล่ะครับกลางคืนนี่มันกินครับกลางวันก็มันกิน กินทั้งวันทั้งคืนครับ มันบ่เปลืองปานใดหรอกครับ เป็ดบ่ใหญ่นะครับ เบิดหัวอาหารสอบหนึ่งครับจั่งสิเอาไปลงคอก ให้มันอยู่นี่ล่ะซะก่อนครับ เดี๋ยวนี้ให้มันต้นมันตัวน้อยอยู่ครับบ่ทันได้พอเอาไป ครับ อนุบาลก่อนครับ ครับคลิปนี้แค่นี้ล่ะครับ